နဘတမီမီခွာဝေ เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ แม่งคุยกับกูดีๆ อยู่ๆ จะขึ้นมาตีกูละ พี่ๆ ดูเอาแล้วกันนะ ดูมันหลอกถามผมอีกละ เย่ขึ้นนะนี่หรอ เนี่ย มันบอกให้ผมคุยกับมันดีๆ แล้วก็สุดท้ายมันก็จะลุกขึ้นมาตีผมนะฮะ นี่ ดูไล่คนอื่นไปทั่วเลย เฮ้ย มึงอย่าไปยุ่งกับเขา มึงกลับมานี่ เฮ้ย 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 ก็สวัสดีด้วยนะครับผม ก็สวัสดีพี่ๆ FC ลุงป้าน้าอากันทุกๆ คนเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mr. frank นะ ก็ทุกคนนะฮะ ก็คือมีน้าผมเนี่ย เมื่อเย็นนะครับ เขาลงไปเรียกผมนะ เขาบอกว่า เฮ้ย น้องแฟรงค์ลงมาดูอาการของ เขาเรียกว่าอะไร พ่อน้องทาร์ซานหน่อย ตอนนี้ผมเจอตัวแล้วนะ น้าผมเอามาอยู่บ้านนะครับ ตอนเนี้ยเขาเหมือนกลายเป็นคนบ้าไปเลยนะฮะ เหมือนเขาจะจำอะไรไม่ได้ แล้วก็อีกอย่างเหมือนเขาไปยุ่งเกี่ยวกับพวกไสยศาสตร์หรือว่ามนต์ดำอะไรแบบนี้นะ น้าผมบอกว่าเขาบางทีเขาก็จำได้ บางทีเขาก็จำไม่ได้ ยิ่งช่วงกลางคืนเนี่ย ดึกๆ เนี่ย เขาจะแบบไม่อยู่กับที่แล้ว อยู่ๆ บางทีเขาก็คุยคนเดียว ไม่รู้คุยกับใครอ่ะพี่ๆ อยู่ๆ เขาก็คุยคนเดียว บางทีเขาก็นั่งท่องอะไร บางทีแม้กระทั่งน้าผมบอกว่าเริ่มไม่ไหวแล้วนะครับ บางทีเขาทำเสียงหมาเห่าบ้าง ทำเสียงตุ๊กแกบ้าง มันแปลก มันแปลกจนที่แบบเขาจะรับได้ และเขาเองก็นอนระแวงว่ากลัวว่าจะเข้าไปทำร้ายในห้องนะ ผมก็เลยคืนนี้เนี่ยต้องมาดูด้วยตัวเองเลยนะพี่ๆ นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย โอเคทุกคน พร้อมแล้วผมจะไปตามกันเลยนะ ตอนนี้อยู่ถึงบ้านน้าผมแล้วครับ โอเคทุกคนนะ ตอนเนี้ย อันนี้เป็นบ้านน้าผมเอง เดี๋ยวผมจะไปถามน้าผมนะ เออ ว่าเจอ มาเหรอ เออ ฮะ เขาถามว่า ดอนตาเกเลยปะล่ะ หายากเหรอ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์น้าผม อาจารย์เหลือปะล่ะ อาคาเว เลชุตาลอคีเนี่ย อ๋อ อากีเดว่าน้าผมเรียกคนบ้าไปเลยนะ เนี่ยที่ก่อนแน่นที่ก่อน เขาบอกว่ามาทางนี้นะ ไปทางร่องน้ำอะไรหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนึกบ้ามันใส่ให้เนยคู่ต่อยอย่างนี้ เฮ้ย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 ใจเย็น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  เฮ้ยใจเย็นใจเย็น ทุกคนนะเหมือนเขาจะเข้ามาทำร้ายผมเลยอะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น จำผมได้ไหม
จำไม่ได้
อ่ะเริ่มคุยได้เอ้ย ผมไงผมไง ผมไงจำได้ไหม
จำไม่ได้จำไม่ได้
เขาเริ่มคุยไทยได้วะเฮ้ย
อยู่ นี่อยู่ไหน
ฮะ
บ้านอยู่ไหน
เฮ้ยเขาเริ่มพูดไทยได้แล้วอะทิ้งไม้ก่อนได้ไหมทิ้งไม้ก่อน เออทิ้งไม้ทิ้งไม้คุยกันคุยกัน คุยกัน กดดิ้นนะหนอกี้นี่กดดิ้นนะหนอกี้นี่ กดดิ้นนะหนอกี้
กุฏิบะ
เขาบอกเขาไม่ทิ้งอะ ทุกคนเขาจะเข้ามาปี่มาทำร้ายผมอย่างเดียวเลย อยู่ห่างๆดีวะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย หนูตัวน้อยจะบ้าบะ หนูตัวน้อยจะบ้าบะ
จำไม่ได้ จำไม่ได้
จำไม่ได้ กูตัวบัวย้อนนี่ ตัวน้อยจะบ้าบะ
ตัวนั่นนะบ้าบ้านะโอบลา
เขา โอ้พี่จบแล้วเขาจำผมไม่ได้ผมเสียใจวะ
นะโอบลา
โดนพูดอะไรยันตัวน้อยจะบ้าบะ
อีตีเนี่ยบ้า
เขาบอกเขาจำไม่ได้โอ้พี่นะถอยออกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเข้ามาใกล้ผมนะ อย่าเข้ามาใกล้อย่าเข้ามาใกล้ผมขอร้อง
นะโอบลาค่ะ
เขาถามว่าผมอยู่ไหนจำผมไม่ได้เขาเริ่ม
นะโอบลา
พี่ๆนะดูเอาแล้วกันนะ นี่ เขาเริ่มเปลี่ยนไปจริงๆนะฮะ เขาจำอะไรไม่ได้เลย นี่ โอ้ในวันนี้ก็มาถึงจนได้นะ วันที่เขาจำผมไม่ได้ ดาวิบอนในเรียคือกินนะพูดหรอปะ
อีเลบะ อีฟูดมตลา
อุยอย่าให้อย่าเข้ามาหาผมนะ อย่าเข้ามาหาผมนะ อย่าวันนี้ผมมาดี วันนี้ผมมาดีผมมาดี อย่ามาทำอะไรผม อ๋อแล้วไม่ขึ้นไปอยู่ในบ้านเหรอ นู่นแล้วฮิบบูฮิบบูบะ
อยู่บะ
เขาบอกว่าเขาไม่อยากขึ้นตอนเนี้ย
อยู่ดปลอบุล
แล้วหาคนช่วงนี้ กูพูดกับใครวะนี่ พี่ๆนะ ดูดิไม่วางไม้ลงเลยนะครับ เนี่ยนะผมคุยกันให้เลื่อมเลยว่า จะเอาไงดีวะ เนี่ยก็เรียกปะล่ะ
อยู่ให้เพ่ลอ
เฮ้ยก็ดีนะที่พ่อน้องทาร์ซานเนี่ยเรียนรู้ไวมาก ยังคุยภาษา ไทยให้ผมได้รู้เรื่องหน่อย แต่ไม่ดีตรงที่ว่าเขาเนี่ย ไม่รู้ว่ากินเหล้าหนักหรือว่าไปยุ่งเกี่ยวกับพวกมนต์ดำอะไรหรือเปล่า นี่จะอยากคู่ปะ ดู พี่ดูนะชีวิตคนคนหนึ่งนะ ดูเปลี่ยนไปเลยนะ ดูดิ นอนมั่วซั่วไปเลยนะ ดู อยู่ๆเขาอยากนอนเขาก็นอนนะ เอ้ย ลูกตัวตั้งเลยบ้าเสียก่อ
อ่า
เช่นเราก็ตัวบ้าก่อ
นั่นเลยเปล่าเนี่ย
เย่คือเหนือแต่เขาถามว่าผมมาทำอะไรที่นี่ผมก็มาหาเขานี่แหละ
อ๋อ แล้วชื่อคือเจ้าดอมอ
เออ
นะฮะอัดจบแล้วค่ะ
โอ้โหเขาจำผมไม่ได้จริงๆอ่ะพี่หรือว่าเป็นกลางคืนเขาเมาหรือเปล่านมูไซกอวี
อีมูแบบแต่ว่า
เขาบอกเขาไม่ได้เมานะ แต่ตาเขาเปลี่ยนไปตาแดงก่ำ
ยัวแต่นอกเลย
นบ้าได้มีข้าวี
บ้า
เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ แม่งคุยกูดีๆอยู่ๆจะขึ้นมาตีกูละ พี่ๆดูเอาแล้วกันนะ
เรียบแล้ว
ดูมันหลอกถามผมอีกละเย่ขึ้นนะนี่หรอ
ดาชื่อเคยเจ้าดอมมาใหญ่
เนี่ยมันบอกให้ผมคุยกับมันดีๆแล้วก็สุดท้ายมันก็จะลุกขึ้นมาตีผม นึกไม่อยู่กับตัวเลยนะเจ้าด้อนคู่ต่อยโยมมีป่ะ
ให้มอให้บ่เจ
เขาบอกให้ผมไปใกล้ๆผมไม่ไปหรอก เดี๋ยวผมเอาน้ำมนต์มาพี่ๆแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะหลอกว่าผมจะไปเอาเหล้าให้โอ้โหแพ้ว่า
เออ
คือก็อยากกินนี่ที
เออเออ
เดี๋ยวอยากเห็นอ๋อว่า
เออ
โอ้โหว่า
เออ
เดี๋ยวผม
ใหญ่เลย
ไปเอาน้ำมนต์ก่อนผมเอามาด้วยนะพี่ๆอยากรู้ว่าโดนของอะไร
มาจะตามอ
พี่ผมเอาน้ำมาแล้วนะครับ ตอนนี้นะ เขาก็อยู่ตรงหน้าผมนะเดี๋ยวผมจะให้เขากินดูว่า เขาจะมีอาการยังไงนะพี่ๆดูเอาแล้วกันนะแล้วก็น้าผมเนี่ยเขาก็ถามด้วยน้าผมก็ถามว่า ดูให้เด็ดขาดนะระวัง เดี๋ยวผมจะลองเอาน้ำมนต์เนี่ย ที่ท่านฤาษีเสกเนี่ยลองให้เขาดื่มดูนะ ถ้าเขาโดนของหรือว่าเขาเปลี่ยนไปเนี่ยเขาจะอยู่ไม่ได้เขาจะกรีดร้อง อีที่
แล้วก็
กล้วยก็เนอกกี้ชัว ผมบอกให้เขาทิ้งไม้นะ
อืม
ไม่งั้นเป็นอันตรายกับผม
แล้วก็
ขอไปเยอะๆวะ ผมไม่กล้าเข้าใกล้นะพี่นะ เดี๋ยวให้เขากินน้ำ กินละ เฮ้ย เป็นไรวะ เฮ้ย เฮ้ย นี่เลยเครียดปะล่ะ เฮ้ยเขาเป็นไรอ่ะ เฮ้ย กลับมาสู้ดู
เออ
หรือบ้ามึงเหรอ
เออ
กูรออ่ะเฮ้ย
ก็เรา
เฮ้ย เฮ้ย กูรออ่ะ
เออ
เขาบอกเขาแสบร้อนอย่ามาใกล้เขา
ก็เราบ่
ดูเขาเดินมั่วเลยนะ นี่แหละพี่ๆนะโดนของแล้วเขาแก้ไม่เป็นเหมือนตาลุงนั่นอ่ะจะเป็นแบบนี้แหละ โวยวายนะ นี่แต่ตาลุงเขาเนี่ยแสบร้อนเขายังแก้ได้ พ่อลูกทาซานแก้ไม่ได้แสดงว่าน่าจะโดนของอ้อเด็ก ผมบอกให้เขากินเยอะกินเข้าไป กินเข้าไป อ๋ออะ
เออสักก็เราบ่เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เหมือนคนบ้าเลยดูดิ เหมือนคนบ้าเลยอะ ไปมั่วซั่วเลย ดูดูดู เหมือนบ้าจริงนะพี่ ดูดิ
啊，要不走吧？
นึกลึกว่าเรื่อยๆกะ เหมือนเขาจะบ้าไปหมดแล้วนะเฮ้ยเฮ้ย ไฟฉายก็เริ่มไปสว่างแล้ว ดูดิเขาเทแล้วมั่วซั่วไปหมดเดี๋ยวพี่ผมเอาไฟฉายก่อน พี่รู้ดัมมี่ปะดัมมี่ ดูดูดู ดูเขาทุกคนนะพี่ ดู ดู ดูดูดู กรีดร้องมั่วซั่วไปหมด นี่แหละทำไมถึงต้องเอามาอยู่ท้ายหมู่บ้านเลย นี่แหละสาเหตุ เขาจะเข้ามาทำร้ายผมอย่างเดียวเลย
要不走吧？
นี่ ดู เขาเดินไปทางนู้นละ เขาขึ้นไป คนในบ้านหนีกันวุ่นหมดเลย เฮ้ยอย่าทำร้ายคนในบ้านนะเว้ย
ไอ้บ้าเนี่ย
อะไรนะ เขาบ้ายัง
บ้าสิ
ดู ไม่รู้ไปไหนอะ อ่ะดีกินเข้าไป กินเข้าไปเยอะๆ เนี่ยนะทุกคนนะ ถ้าเป็นตาลุงคนนั้นเขาคงจะแก้ ไอ้พวกนี้ได้นะแต่ถ้าเป็นพ่อน้องทาซานเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย มึง มันบ้าไปแล้ว ทุกคนนะจริง วันนี้พี่ๆได้เห็นกระจ่างเลยดูดิ คนในบ้านหลบหนีกันเกลี้ยงเลยนะเนี่ย เหลือแค่ลุงคนนี้คนเดียวอะ ดู เอาไงดีกับมันวะ ดูดิ ผมไม่กล้าเดินตามมัวซัวละ วิ่งมัวซัวเลยนะตอนนี้ นะครับ ดู นี่แหละพี่ๆนะ ดู เรียบร้อยแล้วสงสารน้องทาซานเลย พ่อตัวเองเป็นบ้าหมดแล้วนะ ดูดิไปลากอะไรของใครก็ไม่รู้ ดู เฮ้ย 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 เฮ้ยจะไล่ตีผมเนาะเฮ้ย ไล่ตีทั่วบ้านเลยนี่หว่า ไล่ตีทั่วบ้านทั่วช่องเลยไอ้นี่ สงบสติอารมณ์ได้ไหม นี่ เขาบอกอย่าทะลึ่ง เขาบอก นี่ ดูดิ ดูเขาเลยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยพี่นะดูดิ อาการคลุ้มคลั่งกำเริบนะฮะ นี่ ดูไล่คนอื่นไปทั่วเลย เฮ้ย มึงอย่าไปยุ่งกับเขามึงกลับมานี่ เฮ้ย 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 ชิโนเลยป่ะให้ชิโนเลย ดูพี่ๆลากสายอะไรดำๆไม่รู้ โอ้ย มึงเอ้ย จะเอาไงต่อดีวะ นี่นะครับพี่ๆนะ ผลของการแฮะ
เฮ้ยทำอะไรวะ
ดูดิ
เฮ้ย
อยู่ๆก็คุยไทยกับผม เฉย
ฮะ
ชิโนโลก็คือปะ
ทำอะไร
ดูเขา
ฮะ
อะไร
ทำอะไร
จำผมได้ยัง
เออจำได้แล้ว
อ๋ออยู่ๆเขามาจำผมได้ละ
เออ
เดี๋ยวตัวหน่อยอย่าบ้านลีหมอ
เออตัวน่ะนาบาลีโอ้
ชิโนโลชิโนโล โอ้พี่เอ้ยอาการน่าเป็นห่วงเครียดแทนน้องทาซานเลยวะ โอ้ย
มัมล่ะ
เหรอ
น้ำมัมล่ะ
เดี๋ยวแค่กวนน่ะนี่หรอ
อ๋อ
นอเสียซ่า
โอ้ก็
โอ้
เฮ้ยจอเจมา
ทุกคนนะเขาเหมือนเขาจะดีขึ้นเหรอเฮ้ย เดี๋ยว
เฮ้ยจอเจซาเจ
เขาอยู่อีนี่นะ หนึ่งอยู่เท่าไหร่
เออเออ ไอ้จอมา
เขาอยู่อีนี่นะ
นะฮะตอบละ
ลูกนี่
ฮะ
อี เฮ้ย
哎呦
เดินดิ
ถูมา
โอ้บ้า
เออ
เครียดว่ะ เจอแบบนี้นะ
มอจะใส่ไปเลยกิ้ว吧那叫你来接吧
นี่ มันบ้าไปแล้วทุกวันนี้ดู
เออ
ดูแล้วกัน ที่นเราก็ ให้มันกินไปเยอะๆนะพี่นะ ให้กินไปเยอะๆ
เออ你找你路了，嘿。
ดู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  เฮ้ย นี่ดูดิดูดิ
ขอให้ตายเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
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 เฮ้ย ไอ้ห่านี่แม่งคุยกับกูดีๆอยู่เลย
เออ
มึงนิ่งๆได้ไหม กูชักจะไม่ไหวกับมึงละ ดูไปสู้เขาดูเฮ้ยเฮ้ย ดูมันจะไปสู้กับน้าชายผมนะดูดินู่น ไปไหนละดูไปนั่งเฉย อะไรของมึงวะ หมาก็กินเป็นเพื่อนละอะไรก็กินเป็นเพื่อนละ มึงนั่งลงนิ่งๆดิกึ่งๆวะ นี่แหละนะครับ อาการคลุ้มคลั่ง อันนี้ไม่ใช่เพราะยาเสพติดหรือว่าอะไรนะ เป็นเพราะมันเนี่ย ใบนี้นะพี่ๆนะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไปเล่นของเลยมั่วซั่วไปหมด นะครับ ที่ไหนเหรอ ผมก็เครียดกับน้องทาซานนะเครียดแทนน้องทาซานเลยด้วย ดูนะผมที่เขาก็อยู่กันที่นู่นอ่ะ เขาให้ผมมา เคลียร์เจรจา เฮ้ย นู่นมันเดือเกือบไปย่อ ชื่อน่ะรถบดวะบอกกู ทำไม่นิ่งนะส่งตำรวจนะ บอกไว้ก่อน นิ่งๆเลย ไม่รู้ว่าเขามีอาการอะไรนะคลุ้มคลั่ง นู่น คือถ้าแล้วอาทิตย์เนี่ย
อืม
กูรอก็
ก็รออยู่
ผมถามว่าเป็นไงกินน้ำแล้วดีไหมเขาบอกดีขึ้นแต่ว่ามันร้อนมาก มันแสบร้อนมาก อ๋อ ผมเครียดกับพ่อน้องทาร์ซานเลยนะพี่นะ เครียดจริงนะผมไม่รู้จะทำไงละ หมดทางช่วยละ
เออ เอาวิลลี่
นี่เราเช่นเราก็คือ
ตะก็ลบ ตะก็ลบ
เขาบอกว่าเขาแสบร้อนนะ แสบร้อนมาก ผมมาทีแรกก็ใกล้มืดละ ไม่นึกว่ามันจะมืดเร็วขนาดนี้นะ นี่แหละอาการ สงสารน้องทาร์ซานที่สุด สงสารที่สุดก็คือน้องทาร์ซานนะพี่นะ ก็ดึงเอง คนในบ้านเขาก็เครียดกันอยู่นะ ไม่รู้จะทำไง นี่เขาไม่ได้เมาเหล้านะ เนี่ยอาการของคนไม่ปกติ น่าจะโดนของอะไรสักอย่าง นะครับเขาไม่ได้เมานะ อาการเขาปกติเลยพี่ๆนะ ดูเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยนี่เหรอ เฮ้ยเฮ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา เขาเป็นไรอะ
เออ
เหมือนเขาจะเข้ามาทำร้ายผม จอดเลือดพอด้วยเนี่ย จอดเลือดเนี่ย เฮ้ย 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 เขาจะเอาหินทุบผม เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย พี่ อ่ะกูจะกลับละต่างคนต่างอยู่เลย ไม่ไหวละ เฮ้ยไม่ไหวไม่ไหว อย่างนี้นะ เฮ้ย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 มึงจะถือเข้าไปในบ้านเขาทำไม ดูเขาไปเฟี้ยงขึ้นบนบ้านเลยดู นะเขาไปป่วนคนในบ้าน หมดเลยอ่ะ พี่ผมปิดคลิปนี้เท่านี้ก่อน ผมปิดคลิปนี้เท่านี้ก่อนไม่ได้ละต้องทำอะไรเพิ่มเติมละ เจอกันใหม่พี่ๆดูที่ป่วนใจเลยว่ะ